มีตอนนิดนึง ว่าจะได้หลายกว่านี้
นี่ก็เป็นทั้ง แหล่งครับแหล่งหาปลาของชาวบ้านนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เรียกว่าเกาะนาคีหรือเกาะเจ้าแม่นาคีครับจะอยู่ตรงกลางนั้นนะครับ น่าจะติด เฮ้ยโอ้ยเกือบ ทีนี้เราก็มาชมหมายแรกกันครับสำหรับวันนี้ที่เราจอดเรือจะออกจากท่าเรือนะครับ เป็นคอน้ำครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่แหล่งน้ำลึกแล้วครับ เพราะยังครับลุงบ่แซ่บบ่ครับ
มันเน่าหมดแล้ว
โอ้มันเน่าครับ
ปัญหาเล็กน้อยครับ ก่อนจะดำเนินเรือต่อไป
ครับทีนี้ก็อีกไม่นานครับเราก็จะถึง นะครับ บึงแหล่งน้ำชุมชนนะครับ เป็นบึงที่ นะครับอุดมไปด้วย ปลานะครับปลาท้องถิ่นปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เป็นบึงนาวครับ บึงมะนาว อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ วันนี้ก็มากับลุงเปียกนะครับ มากับลุงเปียกกับไอโจ้ครับไอโจ้โพดสูงครับ นะครับ ดูบรรยากาศครับหนองน้ำ แหล่งปลาชุกชุมนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาในชุดตัวเก่งของลุงเปียกนะครับ ชุดเขียวนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าที่แดดแดดอ่อนๆนะครับ เราก็จะไปยามมองครับ ยามไส้ยามมองที่ไส้ไม่นะก็เป็นจะเป็นท่าเรือครับ ที่เราจะออกเรือกันครับ นั่งเรือได้บรรจุได้สามคนครับ
เราทุกคนนี่แหละ โอ้ยลายเลยนี่
ครับ เรือแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ พยายามมองครับ ตรงกลางน้ำนะครับ จุดกลางน้ำ เรือก็เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ twin turbo นะครับ พลขับเรือวันนี้ได้แก่ลุงเปียกนะครับ เรา เพิ่งจะออกจากท่าเรือนะครับ เป็นคอน้ำครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่แหล่งน้ำลึกแล้วครับ
นี่เฮากำลังจะออกไปหายามดังครับพวกมันคัดตัวลมได้โจ้ ใส่ดังไปหน้าไฟครับพอนาขี้ หน้าบรรยากาศ หน้าเกลือครับมีหน้าเกลือ
นี่ก็เป็นทั้ง แหล่งครับแหล่งหาปลาของชาวบ้านนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดนะครับ ของอำเภอบ้านดุงนะครับ ก็ เรียกว่าเกาะนาคีหรือเกาะเจ้าแม่นาคีครับจะอยู่ตรงกลางนั้นนะครับ นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ จะมาเยี่ยมชมไหว้สักการะนะครับ ต้องนั่งเรือนะครับ ข้ามฟากมาท่านละห้าสิบบาทนะครับ ค่าโดยสารไม่แพงนะครับ เรือไปกลับนะครับ จากท่าเรือท่ามะนาวนะครับ นะครับ ตอนนี้เป็นเวิ้งน้ำที่ชาวบ้านนะครับทำมาหากินนะครับ มองไปตอนนั้นก็จะมีเรือของชาวบ้านนะครับ
นักดังเขาในนอกบ้านมันลงระบบนี่ พยายามดังเขาเจ้าก็จะสีดาเด้ มีน้ำมัดบ่ตัวนี่มึงดู
นะครับ
ดักนี่มีน้ำมัดบ่ มีไม้บ่
อันนั้นมีอยู่ด้วยครับนะ
ไปยังไม้ยัง มีเสือกบ่เอ้า
การนี้บ่แม่นนั่นบ่บ่แม่นของพี่เปียกบ่เนี่ย
บ่บ่เบิ่งมันมันที่มีไม้ไปไม้มันเนี่ย
บ่
มันอันผุนงอ คิดว่า บุญแม่โยนที่มันจมน้ำ อ๋อเรื่องหัวจุนยกไป
อ่าทีนี้เราก็มาชมหมายแรกกันครับสำหรับวันนี้ที่เราจอดเรือ โอ้ได้ยินคำว่าปาร์ตแล้วครับ น่าจะหนักครับ อ๋อนะครับ
โอ้
โอ้โหได้แล้วครับ นี่ครับ ปลาตัวแรกของเรานะครับ
ตายพร้อมครับ
ตัวแรกแหกหมานนะครับ ก็คือ
บากา
คล้ายๆ ปลาแรดเรียกว่าปลากานะครับ ตัวไซส์พอดีปิ้งนะครับ
มันที่เปียกน้ำได้นี่ตัว ตาย โอ้ตายบ่ได้ปะ
นี่ปลาไข่แน่นอนนะครับ
ใครแล้วก็มันตายกันท้องใกล้เรื่องเลย
นะครับ ชาวประมงของเราส่วนมากจะไม่เอาปลาที่ตายคา ดางนะครับ เพราะอย่างครับลุงบ่แซ่บหรอครับ
มันเน่าหมดแล้ว
โอ้มันเน่าครับ
มันบ่ได้แล้วนี่ ปลามันเน่า น้ำมันน้ำมันเหม็น น้ำไม่
อันนี้ทิมบ่ครับ อันนี้ทิมบ่
มีทุกปลา อันนี้ไม่ ได้
อันนี้กินได้นะครับนี่เป็นปลา ไซส์ระดับสี่นิ้วครับ ปลาช่อนหรือปลาคอ นะครับ
ปลาคือตายหรือ พวกน้อง ตายหมดเลยครับ โอ้ยได้ปลาปิ้งมาเนาะ เป็นส่งนี่ โอ้ตายหมดเลยครับไม่ได้กินหรอก โอ้ บ้านมันนี่ถือหลายเด้ผู้ แต่มันนั่นไหม มันก็สดไหม ตัวนี้ตัว ตัวนี้
ดิ้นแรงมากครับตอนนี้ เพิ่งน่าจะติดสดๆนะครับปลากำลังสู้ครับ โอ้โห นั่นนะครับโอ้โหตอดด้วยครับมีตอดด้วยครับ ปลามันสู้ครับปลามันสู้ นี่คือปลาหลาดนะครับ ปลาแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับหากินยากนะครับ
มันจะเป็นปลาบูครับ
อันนี้อันนี้ทิมป่ะครับเนี่ย
บ่ครับ
อ่า อันนี้เนื้อหวานครับเนื้อหวานปลาบู เออยังไม่ตายครับ
ว่ากัดมือไอ้สวยมีปากมันอีอ่ะ ว่าเขียวคมแต่ว่าปลาบู ตายแล้ว
ปลาอีไทยนะครับปลาอีไทยไข่ เป็นตัวที่ห้าของเราแล้วครับวันนี้ สดๆนะครับ น่าจะติด เฮ้ยโอ้ยเกือบเกียบนะครับเกียบแล้ว ได้ปลาอีไทยแม่ไข่นะครับ
ประมาณนะ
ตัวที่สิบของเรานะครับไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับ ไซส์เท่าฝ่ามือนะครับ
แต่เป็นน้องผมครับมันใหญ่เกิน มันจะไปกิน
กำลังดิ้นเลยนะครับปลาเริ่มเข้าแล้วครับช่วงนี้ เจอคาถามนต์ของผมนะครับเรียกปลา
ปลาเนี่ย ร้อย ไอ้พ่อ ไปแล้ว
เป็นไง
ปลาตองครับ ปลาตองครับตัวที่ห้าของเรานะครับตอนนี้ลาบ
อะไรนะครับ น้องเล็ก
ไข่มาครับกำลังดิ้นเลยครับปลาสดๆนะครับ
น้องเล็กน้องเล็ก
ช่วงนี้ก็ปลาเข้านะครับ
เล็ก
มานะครับปลาอีไทยใหญ่
คุมเรื่องประกบเหนียวเออเออขาจัง ขาจังขาขาจัง สรุปแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้ใหญ่เลย
อ๋อปลาเต็มตีครับ
สาวตัว
ประจำเรือวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ พัดท้ายนรเปียกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือหางยาว นะครับ มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ เอาออกจากเขตน้ำลึกแล้วครับ แต่เขาสู่ ท่าเรือแล้วนะครับ ข้างหน้าเพิ่นกับตึกสะดุ้งนะครับเรื่องบรรยากาศข้างหน้าครับ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านตึกสะดุ้งครับ อ่านนะครับ อ๋อ อ๋อเพิ่นมาได้เต็มครับ เต็มกล่องครับ นี่ครับก็จะมีจอกมีแหลมีต้นปอนะครับแล้วก็พักกระเทศน้ำนะครับ มีเพื่อนนะครับแสดงว่าธรรมชาติที่สมบูรณ์ภาคใต้น่าจะเป็นฟองน้ำคล้ายๆโอเอซิสครับโอเอซิส
โอ้ยสิ
การ พอโตกัน หมานวะครับยายหมานวะครับ
บ่ทันได้ได้อยู่ลูกทันได้ได้ได้สี่ห้าตัวปลาขาวน้อย
ครับ
เป็นจังไดม่วนวะม่วนวะ
ได้ พอพอได้ย่างครับ
ไม่ได้กินนะครับ
ม้วนอยู่ครับ
หางเรือนะครับ พัน ไอ้นี่ครับพืชวัชพืชทางน้ำครับ เขาเอิ้นว่าปอบอะครับ หรือว่าเอิ้น
ปื้อปื้อ
ปือครับปือ บ้านเขาเอิ้นว่าปือครับ แก้แก้ปัญหาเล็กน้อยครับ ก่อนจะดำเนินเรือต่อไป
โอ้ยลึก
เจอนะครับ พ่อตู้แม่ตู้แม่ใหญ่ครับเป็นตึกสะดุ้งครับ
อืมแอบเลย
แอน
เมื่อไปไป
เพิ่นก็พากันหมานอยู่ครับได้พ่อ ได้อยู่ได้กินนะครับ ตามวิถีชาวบ้านครับบ้านเฮานะครับ หาปลา ต้นไม้บ่
โยกขึ้นเลย โยกขึ้นไป
เรือติด ติดลมนิดนึงนะครับ เพราะว่าร่องน้ำตื้นครับ เราต้อง จัด
หนึ่งสองสามดูระวังด้วย
จัดลำใหม่
ครับ
พอง่ายก็คือต้องไปเล่นไม้ครับวันนี้
เล่นเขาเดินทางไปแล้ว เริ่มไหมครับ
ครับวันนี้คือจะไป ล่องไม้ครับ
ถึงฝั่งเรียบร้อย
ต่อไปเฮาก็จะไปประกอบอาหารนะครับตามสไตล์เซียนเปียะทำอะไรหลายอย่างนะครับ
ที่บอกก่อน
ตามเข้าตามเป้านะครับ ความมุ่งหมายในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะมาหาปลาแล้วก็ได้พออยู่พอกินนะครับ ก็ได้ตามเป้าของเฮานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาอีไทยไข่นะครับ แล้วก็จะเป็นปลาตองนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไม่ได้ไลฟ์ปนี้นะครับ เราก็คัดเลือกแต่ปลาสดมานะครับ ก็โอเคครับ สุดยอดครับ
อีกตอนนิดนึง ว่าจะได้หลายคนนี่ ปกติมันต้องเต็มถังครับ เอ็ดมินลาหาพอได้กินก็ได้พอได้กิน <laughs> ภูมิใจครับภูมิใจมั้ยนี่